โอเคครับนะครับ วันนี้ นะ วันนี้ก็ สุขสันต์อะไรนะ สุขสันต์วันอาทิตย์นะครับ ผมวันหยุดนะครับวันหยุดหลังบ้านชิวๆวันนี้ไม่ได้ไปไหนนะเมื่อวานมีคนถามผมเยอะ ว่าวันนี้จะไปไหนออกกะมาคงไม่ได้ไปไหนแล้ววันนี้นะครับ นี่ นะครับ นี่นำเสนอหมูคลุกฝุ่น หมาคลุกฝุ่น แมวคลุกฝุ่นเอ้ยไม่ใช่ถูกแล้วหมูคลุกฝุ่นนะครับ by แม่เก๋ หมูคลุกฝุ่น by แม่เก๋ยังไม่ได้เมานะครับ ไม่ต้องห่วงถึงผมจะเมานะครับ นี่ถึงผมจะเมาผมอยู่บ้านนะครับ ผมดื่มดื่มแล้วอยู่บ้าน เมาไม่ขับนะครับรณรงค์เมาไม่ขับโตโยต้าถนนสีเขียว เมาไม่ขับ เมาไม่ขับนะครับ ผม นะครับ <laughs> โอ้โห น้ำจิ้มผมให้ดูดิ นี่ น้ำจิ้มสูตรมะขาม by แม่เก๋นะครับ อันนี้ไก่อะไร อันนี้ไก่อะไร ไก่อะไรไม่เก๋ ไก่อบหม้อไฟฟ้านะครับ อะไรนะ นั่นแหละครับจุยซี่ดี นะครับ แล้วก็ ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ ส้มตำปลาร้า by แม่เก๋นะครับโรยหน้าด้วยกุ้งนะครับตำถาดนะครับ ผมอ่ะ นะครับ ผมไม่เป็นการเสียเวลา อันนี้ หมูคลุกฝุ่นน่ะ ดูนะครับนี่ติดมันนะครับ นี่ ติดมันแบบ ไก่ขอบอกเลยว่าจุยซี่มากๆนะครับจุยซี่คำนี้ผมได้มาจากลูกสาวผมจุยซี่จุยซี่ ประทับใจนี้มาก หมูคลุกฝุ่นเนี่ย เมาไม่ขับนะครับ ผมรณรงค์เมาไม่ขับ อันนี้มีสาระนิดนึง นะครับ ผม กินดื่มอยู่ที่บ้านนะครับ กินดื่มอยู่ที่บ้าน ไม่ไปสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นนะครับ ผม นี่ครับ ครั้งละ2 ฝาวันละ2 ฝา พอเป็นกระสาย ชุ่มชื่น ไก่นุ่มมาก นะครับนี่ยังไม่ได้กินนี่เลย ขอหนึ่งคำ โอ้ดูดิ กุ้ง สองตัวเลยจุยซี่เลย เบิ้ลเลยอ่ะเบิ้ลกุ้งเลยอ่ะแม่เก๋ทำตาโตเลยหยิบกุ้งสองตัว โอเคครับ ขอบคุณครับ สุขสันต์วันอาทิตย์ครับ